อ่ะนะคะ วันนี้เรียนหน้า เก้าสิบเอ็ด นะคะ เรื่องการหารทศนิยม โดยใช้วิธีการตั้งหารนะคะ ตามตัวอย่างข้อ ห้า เลยนะคะ ตรงนี้ ยี่สิบหกจุดหกหนึ่งหนึ่ง หารกับ สองจุดสาม เราก็เอามาตั้งหารเลยนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นว่าเขาได้ทำการเลื่อนจุดไปแล้วเนาะ เพราะว่า สองจุดสาม เนี่ยเป็นตัวหารใช่ไหมคะ ตัวหารเนี่ยไม่ควรที่จะมีจุดทศนิยมนะคะ ก็เลยทำการเลื่อนจุดนะคะ เลื่อนจุดออกไปหนึ่งครั้ง เลื่อนจุดออกไปหนึ่งครั้งเนาะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบสาม แบบไม่ติดลบนะคะ ในเมื่อเลื่อนจุดของ ยี่สิบสาม ไปแล้วนะคะ ก็ต้องมาเลื่อนจุดของ ยี่สิบหกจุดหกหนึ่งหนึ่ง ด้วยนะคะ เพื่อที่ค่ามันจะได้เท่ากัน สองจุดสาม เนี่ยเลื่อนไปแค่หนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้น ยี่สิบหกจุดหกหนึ่งหนึ่ง เนี่ยก็จะมีสิทธิ์เลื่อนแค่หนึ่งครั้งเหมือนกันนะคะ ก็จะได้มาเป็น สองร้อยหกสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง เพราะว่าเลื่อนไปหนึ่งครั้ง ส่วน สองจุดสาม ก็เป็น ยี่สิบสาม นะคะ แล้วเราก็หารค่ะ หารทีละตัว ยี่สิบสาม หนึ่ง ยี่สิบสาม หนึ่ง ตัวนี้นะ ก็ได้มา ยี่สิบสาม ใช่ไหมคะ แล้วก็ลบกัน หก ลบสาม เหลือสาม หก ลบสาม เหลือสาม ตัวนี้นะ แล้วเราก็หกตัวนี้ลงมานะคะ กลายเป็น สามสิบหก เสร็จแล้ว พอได้ สามสิบหก เราก็เอา ยี่สิบสาม มาหารอีกรอบหนึ่ง ยี่สิบสาม หนึ่ง ยี่สิบสาม แล้วเราก็ลบกัน ลบกันมาได้ สิบสาม ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะเอาหนึ่งลงมาเพิ่มนะคะ ก่อนที่จะเอาหนึ่งลงมาเพิ่มเนี่ย เราสังเกตว่าถึงจุดก็ใส่จุดนะคะ เอาหนึ่งลงมากลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบสาม หาร หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด อีก ได้ห้า นะคะ ได้ห้ามาก็คือได้ หนึ่งร้อยสิบห้า ยี่สิบสามไปคูณห้าได้มาหนึ่งร้อยสิบห้าลบกัน ลบกันเหลือสิบหกนะคะ สิบหก หารไม่ได้แล้วก็เอาหนึ่งลงมา กลายเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ยี่สิบสามอะไรได้หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด อ่า ได้เจ็ดพอดีนะคะ ได้หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ลบกันเหลือศูนย์ สิ้นสุดแล้วลบกันเหลือศูนย์ ตอบ สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด นะคะ ตอบ สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด ข้อตัวอย่างนี้นักเรียนก็ต้องจดลงไปด้วยนะคะ ครูเห็นบางคนไม่ได้จดข้อตัวอย่างไปนะ เพราะว่ามันมีแค่ไม่กี่ข้อเอง วันวันหนึ่งก็ทำแค่หน้าหนึ่งสองหน้าเองเนาะ เพราะฉะนั้นจดลงไปด้วยนะคะ ข้อห้านี้ อ่ะ ต่อไปมาดูข้อหกกันนะคะ ข้อหกของเรา สามสิบหกจุดเจ็ดห้าสี่ หารกับ สี่จุดเจ็ด นะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือตัวหาร สี่จุดเจ็ด ตรงนี้ต้องเลื่อนจุดนะคะ เลื่อนกี่ตำแหน่งเอ่ย เลื่อนหนึ่งตำแหน่งเนาะ จะกลายเป็น สี่สิบเจ็ด นะคะ ในเมื่อตัวหารเลื่อนไปหนึ่งตำแหน่งแล้วนะคะ สามสิบหกจุดเจ็ดห้าสี่ ก็ต้องเลื่อนด้วย เลื่อนหนึ่งตำแหน่งเหมือนกันนะคะ มาอยู่ตรงนี้ ก็จะได้เป็น สามร้อยหกสิบเจ็ด จุดห้าสี่ นะคะ แล้วก็ทำการหารกันได้เลย อ่ะ หารกันนะคะ สี่สิบเจ็ด ไปหารสามไม่ได้นะ หารหกก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่า สามสิบหก มันน้อยกว่าเนาะ ก็ต้องเลื่อนมาเป็น สามร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สามร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ได้เท่าไหร่นะคะ เราก็ลองหารดู อ่ะ วิธีการใช้เครื่องคิดเลขก็คือ เอาตัวที่เราต้องการใช่ไหม สามร้อยหกสิบเจ็ด หารด้วย สี่สิบเจ็ด มันได้ เจ็ดจุดแปด นักเรียนดูนะคะ แสดงว่ามันยังไม่ถึง แปด ใช่ไหมคะ เราก็สมมุติว่าคูณด้วย เจ็ด ไปก่อน เอาแค่คูณด้วย เจ็ด นะคะ เราก็เอา สี่สิบเจ็ด คูณ เจ็ด ค่ะ ได้มา สามร้อยยี่สิบเก้า ใช้ได้นะคะ ถ้าเป็น สี่สิบเจ็ด ไปคูณ แปด ได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก มันใช้ไม่ได้เพราะว่ามันเกิน สามร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ไหม เราก็จะใช้แค่ สี่สิบเจ็ด คูณ เจ็ด นะคะ ได้เป็น สามร้อยยี่สิบเก้า ก็จะได้ว่าเป็น สี่สิบเจ็ด หารด้วย สามร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ได้ เจ็ด ได้เท่าไหร่นะ สามร้อยยี่สิบเก้า แต่ถ้าวิธีการจริงๆ ถ้าเราไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลขนะ นักเรียนต้องลองคูณนะคะ เอา สี่สิบเจ็ด ไปลองคูณกันเรื่อยๆ คูณหนึ่งเป็นเท่าไหร่ คูณสองเป็นเท่าไหร่ คูณสามเป็นเท่าไหร่ คูณไปเรื่อยๆจนกว่าจะใกล้ สามร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ ก็คือคูณไปถึง เจ็ด นั่นเอง หรือว่าใครจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าคูณหนึ่งคูณสองมันได้น้อย ก็อาจจะสุ่มไปคูณห้าคูณหกดูเลยก็ได้นะคะ อันนั้นก็คือวิธีการลองทำเนาะ เขียนเจ็ดให้ตรงกับหลักที่เราหามาได้นะคะ สามร้อยยี่สิบเก้า แล้วเราก็ลบกันค่ะ เจ็ดลบเก้า ไม่ได้เนาะ ไปยืมนะคะ ลบกันเหลือ แปด สิบเจ็ด ลบเก้า เหลือแปด หก ถูกยืมไปแล้วเหลือห้า ห้า ลบสอง เหลือสาม เหลือสามสิบแปด นะคะ เสร็จแล้วก็เอาห้าลงมา ข้างบนถึงจุดใส่จุด เพราะว่าเราเลยห้ามาแล้วนะคะ ได้สามร้อยแปดสิบห้า สามร้อยแปดสิบห้า ได้เท่าไหร่ สี่สิบเจ็ด ไปหาร สามร้อยแปดสิบห้า ดูนะคะ อ่ะ สี่สิบเจ็ด หาร สามร้อยแปดสิบห้า ต้อง สามร้อยแปดสิบห้า หาร สี่สิบเจ็ด ได้ประมาณ แปด อ่ะ หรือว่าบางคนจะไปลองคูณดูแบบนี้ก็ได้นะ คูณแปด เจ็ด แปด ห้าสิบหก ใส่หกทดห้า แปด สี่ สามสิบสอง บวกกับอีกห้าเป็นสามสิบเจ็ด ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกนะคะ เราก็จะใช้แปดนะคะ แล้วก็ได้มาสามร้อยเจ็ดสิบหก ลบกัน สิบห้าลบหก เนาะ ห้าไปยืมแปดมาเป็นสิบห้านะคะ สิบห้าลบหกเหลือ เก้า อ่า เสร็จแล้วเราก็เอาสี่อีกตัวหนึ่งลงมานะคะ สี่ตัวข้างบนลงมา เป็นเก้าสิบสี่ สี่สิบเจ็ดคูณอะไรได้เก้าสิบสี่ เนาะ น่าจะคูณสอง เจ็ดสองสิบสี่
สอง
สี่สองแปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้านะคะ ก็ได้สองพอดีเนาะ ได้เก้าสิบสี่ ลบกันสุดท้ายนะคะ ลบกันเหลือศูนย์ อ่ะ เราก็ได้คำตอบที่อยู่ตัวข้างบนนะ ก็คือ เจ็ดจุดแปดสอง นะคะ แล้วก็นำไปตอบ มันก็เหมือนกับวิธีการหารปกติเพียงแต่เราต้องเลื่อนจุดออกไปนะคะ เราก็เขียนตอบเป็นเลขไทยค่ะ เจ็ดจุดแปดสอง อ่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ในข้อห้ากับข้อหก อ่ะ ไปดูข้อเจ็ดกับข้อแปดนะคะ ข้อเจ็ดทำเหมือนเดิมเลยเนาะ เราก็พิจารณาโจทย์นะคะ สามสิบเจ็ดจุดเก้า
ครูครับ
ครับ
ยังเขียนข้อหกไม่เสร็จครับ
อ่า โอเค โอเค นิดนึง
เทปแบบเทปออกโอเคครับ
อ่ะ ข้อเจ็ดนะคะ โจทย์ก็ทำเหมือนเดิม สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้าห้า นะคะ หาร สี่จุดสาม สี่จุดสาม ตัวนี้ก็ต้องเลื่อนจุดนะคะ เลื่อนไปหนึ่งครั้งเนาะ ทำไมมันถึงเลื่อนหนึ่งครั้ง เพราะว่ามันมีแค่จุดเดียวนะคะ แล้วมันก็จะกลายเป็นจำนวนเต็มแล้วก็คือ สี่สิบสาม ส่วน สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าเก้า ก็เลื่อนหนึ่งครั้งเหมือนกันนะคะ ก็จะได้เป็น สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าห้า อ่ะ ทำแบบนี้นะ ข้อเจ็ดกับข้อแปด นักเรียนลองทำเลยนะคะ ครูให้เวลาทำสิบนาทีนะคะ ข้อเจ็ดกับข้อแปด ทำเสร็จแล้วส่งคำตอบมาในแชทเลยนะคะ นะคะ อ่ะ ดูข้อเจ็ดก่อนเนาะ อันนี้คุณครูตั้งไว้ให้แล้วนะคะ ก็หารกันได้เลยนะคะ สี่สิบสาม ไปคูณอะไรได้ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนาะ ก็จะได้มาเป็นแปดนะคะ สี่สิบสาม ไปคูณแปดได้ สามร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ลบกันเหลือ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
อ่า โอเค ถึงจุดก็ใส่จุดไว้นะคะ ข้างบน แล้วเราก็ดึงเก้าลงมานะคะ เป็น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ สี่สิบสาม ไปคูณอะไรได้ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คูณหก นะคะ สี่สิบสาม คูณหก ได้มา สองร้อยห้าสิบแปด ลบกัน เหลือ
เหลือยี่สิบเอ็ด
เหลือ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็เหลืออีกหนึ่งตัวดึงลงมาก็คือ ห้า เนาะ ได้ สองร้อยสิบห้า สี่สิบสาม ไปคูณอะไรได้ สองร้อยสี่สิบห้า
ได้คูณกับห้าค่ะ
คูณกับ ห้า ได้ สองร้อยสิบห้า พอดีเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า สองร้อยสิบห้า พอดีลบกันก็เหลือศูนย์นะคะ เสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาคำตอบด้านบนมาตอบนะคะ แปดจุดหกห้า ตอบเป็นเลขไทย อ่า ข้อเจ็ดทำแบบนี้นะคะ โอเค ข้อแปดได้คำตอบกันหรือยังเอ่ย ข้อแปดตอบอะไรเอ่ย
ข้อแปดผมยังไม่ได้ทำครับ
อ่า ข้อแปดลองทำดูก่อนนะคะ
กำลังผมกำลังคิดใช้สมองอยู่ ได้ครับผมผมตอบ เก้าจุดเจ็ดห้า เหมือนบีมครับ
โอเคจ้ะ
ผมก็ตอบ เก้าจุดเจ็ดห้า เหมือนบีมครับ
โอเคค่ะ อ่ะ มาดูนะคะว่าเราทำถูกหรือเปล่า ข้อแปดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสองสามห้า ลบ เอ่อ หารกับ สิบสามจุดแปด เลื่อนจุดนะคะ หนึ่งจุดเหมือนเดิมเนาะ เลื่อนไปนะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตรงนี้เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสองจุดสามห้า นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสองจุดสามห้า หารกัน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ไปหาร หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง ได้มา เก้า เนาะ ได้มา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง นะคะ ลบกันเหลือสิบ อ่า ลบกันเหลือสิบนะคะ ถึงจุดก็ใส่จุด แล้วก็เอาสามลงมา ได้หนึ่งร้อยสามใช่ไหม ได้หนึ่งร้อย
ใช่ครับ
อ่า ได้หนึ่งร้อยสาม แต่ว่าหนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบแปดหารหนึ่งร้อยสามไม่ได้นะคะ ถ้าหารไม่ได้แบบนี้ เราจะต้องเติมศูนย์ไปข้างบน ก่อนที่จะเอาห้าลงมา เพราะว่ามันข้ามไปหนึ่งตัวใช่ไหม ถ้าปกติเราหารได้เลยนะคะ เราดึงลงมาแล้วมันหารได้ ก็คือหารได้เลย ไม่ต้องเติมศูนย์ แต่ถ้าเราหาเราดึงมาหนึ่งตัวแล้ว มันยังหารไม่ได้ เราดึงมาอีกหนึ่งตัว เราต้องเติมศูนย์ข้างบนนะคะ เพราะว่ามันข้ามไปหนึ่งตัวไงนะคะ อ่ะ หนึ่งร้อยสามสิบแปดหารหนึ่งพันสามสิบห้าได้มาคือเจ็ดใช่ไหม ข้างล่างได้เก้าร้อยหกสิบหก ลบกันเหลือหกสิบเก้า หกสิบเก้า ตัวนี้จะเห็นว่าไม่มีอะไรอยู่ตรงข้างหลังแล้วนะคะ ตรงนี้มันหมดไปแล้วใช่ไหม หมดไปแล้วสามารถเติมศูนย์ได้เลยนะคะ ได้มาหกร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ไปคูณกับห้าได้หกร้อยเก้าสิบ พอดีลบกันเหลือศูนย์นะคะ ตอบ เก้าจุดศูนย์เจ็ดห้า นะข้อนี้นะคะ
ครูครับผมไม่ใส่ศูนย์ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ เพราะว่าศูนย์อยู่ตรงกลางมีความสำคัญนะคะ มันทำให้ทศนิยมเปลี่ยนตำแหน่ง มันก็จะกลายเป็นทศนิยมสามตำแหน่งเห็นไหม แต่ถ้าศูนย์อยู่ตัวท้าย สมมุติว่าข้อนี้เป็น เก้าจุดศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ นะคะ ถ้าแบบนี้ไม่ต้องใส่ศูนย์ได้ ถ้าศูนย์อยู่ตัวท้ายอ่ะไม่ต้องใส่ได้ แต่ถ้าศูนย์อยู่ตรงกลางต้องใส่นะคะ เพราะว่าตำแหน่งทศนิยมมันจะเปลี่ยนอันนี้คือหน้า เก้าสิบสอง นะคะ หาผลลัพธ์ในแต่ละข้อต่อไปนี้ แล้วนำตัวอักษรหน้าคำตอบไปเขียนลงใน หน้าของกบนั่นเองนะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่ง ครูลองทำให้ดูแล้วเนาะ แปดจุดสี่ หารด้วยสามนะคะ ก็ไปตั้งหารได้เลยนะคะ สามหาร แปดจุดสี่ ได้เลย เพราะว่าสามไม่มีจุดทศนิยมเนาะ ก็ไม่ต้องเลื่อนจุดนะคะ สามหาร แปดจุดสี่ สาม หาร แปด ได้สองนะคะ ได้มาเป็นหก ลบกันเหลือสองเนาะ แล้วก็ถึงจุดใส่จุดข้างบนก่อน เอาสี่ลงมานะคะ กลายเป็นยี่สิบสี่ แปดหารอะไรได้ยี่สิบสี่ สามหารอะไรได้ยี่สิบสี่นะคะ สาม แปด ยี่สิบสี่ ได้ยี่สิบสี่พอดีลบกันเหลือศูนย์นะคะ ก็ตอบข้างบน สองจุดแปด สองจุดแปด ก็มาตรงกับตัว e นะคะ ก็นำตัว e ไปตอบตรงหน้าของข้อหนึ่งเลยนะคะ แบบนี้ อ่ะ ลองดูข้อสองอีกนะคะ ข้อสอง ศูนย์จุดห้าแปด หารกับ ศูนย์จุดแปด ตัวนี้ก็เลื่อนจุดไปหนึ่งจุดนะคะ ได้เป็นแปดหารกับ ห้าจุดหก ใช่ไหม เลื่อนไปหนึ่งครั้งนะคะ อ่ะ แปดหารห้าไม่ได้ใส่ศูนย์ถึงจุดใส่จุดนะคะ แล้วแปดหารห้าสิบหกได้เท่าไหร่ แปดเจ็ดห้าสิบหก เนาะ ลบกันเหลือศูนย์
ได้ ได้ประมาณได้ศูนย์จุดเจ็ดครับ
อ่ะ ได้ ศูนย์จุดเจ็ด คือข้อ C นั่นเองนะคะ ก็นำไปเขียน ทำแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ไปดูข้อสามอีกสักหนึ่งข้อ ข้อสาม ทศนิยมเนาะ เลื่อนไปหนึ่งครั้งนะคะ ตัวหารก็จะได้เป็น สิบห้า หารกับ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า นะคะ สิบห้า อะไรได้ ห้าสิบเอ็ด สิบห้า สาม สี่สิบห้า สิบห้า สี่ หกสิบ สิบห้า สาม สี่สิบห้า ลบกันเหลือ หก ถึงจุดใส่จุดข้างบน เอาเก้าลงมานะคะ สิบห้า อะไรได้ หกสิบเก้า ไม่มี มีแค่สี่เนาะ สิบห้า สี่ ได้หกสิบนะคะ ลบกันเอาเก้าลงมา ไม่มีตัวต่อไปแล้วนะคะ ใส่ศูนย์ฟรีๆได้เลยนะคะ สิบห้า อะไรได้เก้าสิบ สิบห้า ไปคูณหก ได้เก้าสิบ ลบกันเหลือศูนย์พอดีนะคะ ได้มาก็คือ สามจุดสี่หก นะคะ ตรงกับข้อ G แล้วก็เอาตัว G ไปใส่นะคะ ทำแบบนี้นะคะ ข้อที่เหลือนักเรียนทำเองนะคะ มีข้อไหนให้ครูช่วยไหม เยอะๆ ตัวไหนตัวเลขเยอะๆนะคะ ให้ครูช่วยได้นะ เดี๋ยวครูช่วยอีกข้อหนึ่ง
ข้อท้ายก็ท้ายอ่ะ
ข้อสิบหกเลยใช่ไหม โอเค อ่ะ สิบหกนะคะ จัดการก่อน อันนี้ต้องเลื่อนสองครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ตัว สองร้อยยี่สิบสามจุดแปดห้าสอง เลื่อนสองครั้งด้วยนะคะ สิ่งที่เราได้มาที่จะเอามาหารก็จะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะคะ หารกับ สอง สอง สาม แปด ห้า จุดสอง นะคะ หารกันเลยนะคะ ได้เท่าไหร่ อ่ะ ลอง หนึ่ง สี่ สอง สอง สาม แปด ห้า เราไม่ต้องเอาถึงขนาดนั้น เอาแค่หลักพันก่อนก็ได้นะคะ หลักพันก็คือถึงตัวนี้เนาะ ถึงเลขแปด นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า ถ้า หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า คูณกันสองครั้งก็จะได้ สองพันแปด เพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้นะคะ ก็ได้แค่หนึ่งนะคะ ก็ได้แค่หนึ่งไว้ตรงสิ้นสุดเลขแปดนะ เพราะว่าเราทำแค่หลักพันนะคะ ก็ได้มาแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า ลบกัน เหลือ สาม เหลือเจ็ด แล้วก็เหลือเจ็ด ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวครูตรวจสอบอีกทีหนึ่งครูลบถูกหรือเปล่า สอง สอง สาม แปด นะคะ ลบกับ หนึ่ง สี่ หก ห้า อ่ะ โอเค ลบถูกต้องนะคะ เหลือ เจ็ด เจ็ด สาม แป๊บหนึ่งนะ ครูเมย์โทรมา ฮัลโหลค่ะ
น้องนานพอดีมีผู้ปกครอง
ผู้ปกครองของใครคะ
ผู้ปกครองของพี่คิวค่ะอาจารย์
นัดวันพฤหัสแล้วค่ะ
ถ้าเป็นพฤหัสแล้วเพราะว่า
แต่ว่าถ้าสามารถรับได้เลยไหมอะพี่เมย์
ได้พี่เป็นเอกสารเนี่ยน้องนันใช่ไหมห้องน้องนันเอาแบบนี้ใช่ไหมหรือว่ายังไงคะ
หมายถึงว่า
อันนี้เอกสารอะไรคะสมุดบัญชี
<laughs> หนูว่า
มาวันพฤหัสเนอะ
มาวันพฤหัสก็ได้ เพราะว่าเขาน่าจะอยู่แถวนั้นนะป้าเขาน่ะ เดี๋ยวมา มาวันพฤหัสดีกว่าตอนเช้า
เขาครู ป.หก จะเป็นวันพฤหัส ก็ครูบอกให้มาวันพุธ
ครูบอกวันพฤหัสแล้วพี่เมย์
โอเคจ้ะจ้ะจ้ะโอเคค่ะน้องนันขอโทษทีค่ะรบกวนเลย
อ่ะ มาต่อนะคะ อันนี้เหลือเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเอาห้าลงมานะคะ เป็น เจ็ดพัน นะคะ เป็น เจ็ดพัน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะคะ ไปหารอะไรได้ เจ็ดพัน เนาะ ไปคูณกับอะไรได้ เจ็ดพัน เราก็ลองไปหารดู ลองไปคูณดูนะคะ ก็จะได้ประมาณ ห้า นะคะ เดี๋ยวคุณครูลองตรวจสอบดูก่อน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า คูณ ห้า ได้ประมาณ เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ อันนี้ก็จะได้ ห้า ตรงนี้ได้ เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบห้า ลบกันนะคะ เหลือ สี่ร้อยสิบ สี่ร้อยสิบ นะคะ ถึงจุดให้ใส่จุดแล้วก็นำสองลงมา ได้ สี่พัน นะคะ ตรงนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า ไปหารกับ สี่หนึ่งศูนย์สอง นะคะ ก็จะได้มาเป็น
ครูคะถ่ายส่งในเพจเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ได้มาเป็นจุดสองแปดนะคะ สี่พันหนึ่งศูนย์สอง เพราะฉะนั้นได้มา สิบห้าจุดสองแปด นะคะ ก็จะตรงกับข้อ K นะคะ ก็ใส่ตัว K ลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อตัวอย่าง